โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ครั้งนี้โอกาสมาแล้ว หยิบดินสอสี Master Art Master Series ขึ้นมาประกวด Master Art Master Series Present ระบายให้ภาพและสีเป็นธรรมชาติ Season 2 การประกวดครั้งนี้นะครับ มีคลิปวิดีโอภาพโจทย์ให้ทั้งหมด 3 คลิปด้วยกัน พิชิตรางวัลและผลิตภัณฑ์จาก Master Art รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท แล้วปีนี้นะครับ Master Art เขาจัดใหญ่ โดยการที่จะนำผู้ชนะในแต่ละภาคมาเข้าเวิร์กช็อปเพื่อค้นหาผู้ชนะระดับประเทศ ที่จะได้รับรางวัลระดับโลก นั่นก็คือประสบการณ์สุดพิเศษ ได้บินไปดูรูปภาพโมนาลิซาณพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปภาพโจทย์กันเลยครับ เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่าครับว่าโจทย์จะเป็นอะไร โอ้โห รองเท้าขาวชุดขาวแบบนี้เจ้าสาวแน่นอนครับ เฮ้ย หน้าเจ้าสาวทำไมซีดซีดเหมือนศพ ดอกไม้ก็เหี่ยว นี่งานแต่งหรืออะไรครับเนี่ยทำไมไม่มีคน ทำไมเจ้าสาวเฮ้ย เจ้าสาวเป็นซอมบี้ มันเป็นไปได้ยังไงเจ้าสาวเป็นซอมบี้โอ้สติสติ ทีนี้มาเวทีมวยโอ้โห โอเคชัดเลยนักมวยถอดฮูดโอ้โหคนนี้ดูเข้มครับฟอร์มน่าจะได้ โอ้โหนะใส่นวมแล้ว ผมว่าไปกันเด็ดแน่นอนฮะยังไงต่อครับ เฮ้ยเขาม้วนตัว ฮะ นักมวย ทำไมนักมวยขึ้นมาเต้นแบบนี้อ่ะ โอ้โหนักมวยเต้นพริ้วได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห สุดยอดพระเจ้า มันไม่สมเหตุสมผลอะไรกันเลย อ่ะทีนี้เรามาอยู่กันที่ดูเหมือนน่าจะเป็นห้องครัวนะฮะโอ้โหไข่กับแป้ง ทีนี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วครับว่าเขาจะทำอะไร ทำขนมแน่นอนครับ โอ้โหชัดเลย กำลังตีไข่กับแป้งแต่เอ๊ะ ทำไม เค้กเป็นสีดำแล้วทำไมราดซอสลงมาอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โหรอยสักกล้ามใหญ่มาก เฮ้ยนี่มันโจรสลัดนี่ ฮะ โจรสลัดมาทำขนม นี่มันอะไรกันเนี่ย มันดูไม่สมจริงยังไงก็ไม่รู้ เจ้าสาวอยู่ในงานแต่งที่แสนโรแมนติกแต่เจ้าสาวเป็นซอมบี้ส่วนนักเต้นก็ขึ้นไปเต้นบนเวทีมวยแล้วโจรสลัด ทำขนมเค้กคือมันไม่ใช่ มันต้องเปลี่ยนครับ หยิบดินสอสี Master Art Master Series ขึ้นมา แล้วมาระบายสีให้ภาพสวย ไม่เน้นความสดจนเกินจริง เน้นดูเป็นธรรมชาติ สีผิวก็ต้องเป็นธรรมชาติ สีผมก็ต้องเป็นธรรมชาติเช่นกัน เอาให้ทุกอย่างดูสวยสมจริงเป็นธรรมชาติเลยครับ สามารถดาวน์โหลดภาพโจทย์ได้ที่ Facebook Fanpage Master Art รวมถึงส่งผลงานโดยการโพสต์ที่หน้าวอลพร้อมบอกชื่อ นามสกุล ชื่อโรงเรียน อายุ พร้อมอธิบายถึงแนวคิดของภาพที่ส่งเข้าประกวด หมดเขตวันที่ 25 สิงหาคม 2560 โอกาสมาถึงแล้วครับ ประเทศฝรั่งเศสอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ประสบการณ์ที่เราได้ไปดูงานศิลปะที่ประเทศฝรั่งเศสจะอยู่กับเราไปตลอด อย่าให้อะไรมาขัดขวางจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเรา เพราะฉะนั้นหยิบสี Master Art Master Series ขึ้นมาเลือกภาพโจทย์ แล้วสร้างความสมจริงเป็นธรรมชาติไปด้วยกันครับ